นี่นะครับ หน้าตาชัดๆนะครับ มาตักให้ผู้ชมชม สีสันหน้าตาหน่อยนะครับ นี่นะครับน้ำซุปก็ ใสๆอย่างนี้นะครับ สีนี่สวยมากเลยนะครับเป็นสีเหลืองทองอย่างนี้เลยนะครับ อร่อยท่านผู้ชม สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาตินะครับ กับเมนูที่จะนำมาทำให้ชมวันนี้ก็จะเป็นอาหารจีนนะฮะนั่นก็คือเมนูไก่ดำตุ๋นยาจีน เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมรวมถึงวิธีการทำครับมาครับ ไก่ดำหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมีเห็ดหอม เกากี้ หวยซัว ต่างเซียม ปักคี เง็กเต็ก แล้วก็จะเป็นตังกุยนะครับ แล้วก็จะใส่กาป่วยลงไปด้วย แล้วก็จะเป็นขาแฮมยูนานนะฮะแล้วก็จะเป็นน้ำซุปแบบจีนนะฮะทำให้ชมไปแล้วน้ำสองเลยนะครับ เป็นน้ำซุปน้ำสต๊อกแบบจีนนะครับ กลับไปชมคลิปเก่าได้นี่นะครับ เดี๋ยวเราไป เริ่มลงมือทำครับไปครับ เราก็นำหม้อมาตั้งนะครับ เติมน้ำเปิดไฟให้น้ำเดือดนะฮะ เดี๋ยวเราจะลวกพวกเครื่องยาจีน แล้วก็เห็ดหอมรวมถึงไก่ดำเราก่อนนะครับ เราก็นำเครื่องยาของเรานะครับ ลงไปลวกเลยนะครับ พร้อมกันได้เลยนะครับกางป่วยนะครับ ลงไปครับ ขาแฮมยูนานครับ ลงไปเลยครับ แค่นี้พอนะครับ เราก็ตักขึ้นเลยครับ พักไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็มาลงเห็ดหอมของเรานะครับ ต้มแล้วนะฮะแต่ว่ามาลวกซ้ำนิดนึงนะครับ ก็ตักขึ้นเลยครับ เราก็นำไก่ดำนะครับ ลงไปเลย ลวกให้ไก่ดำนี่นะครับ ให้ หมดเลือดนิดนึงนะครับ ถ้าไก่ดำยังมีเลือดเยอะอยู่นี้จะทำให้น้ำซุปเราขุ่นนะครับ เวลาเราตุ๋นเรานึ่งนี่นะครับ ได้แล้วนะครับ ก็ นำไก่ขึ้นก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ พักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะนำไปล้างแล้วก็จะมาผ่ากระดูกสันหลังออก แล้วก็ตูดไก่ออกนะครับ ตัดเล็บนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาทำน้ำซุปกันก่อนครับ ลงน้ำซุปนะครับ น้ำสต๊อกนี่นะฮะ ลงไปครับ เราจะปรุงรสชาติด้วยเกลือนะครับ ประมาณครึ่งช้อนชานะครับ ลงไปก่อนนะครับ ตามด้วยผงปรุงรสนะฮะ1ช้อนชาครับ เราจะไม่ให้รสชาติของน้ำซุปนี้รสจัดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีความเค็มจาก ขาแฮมยูนาน แล้วก็จะเป็น กางป่วยก็มีรสชาติเค็มนะครับ แล้วก็จะได้ความรสขมจาก สมตังกุย แล้วก็จะรสชาติเปรี้ยวจากเกากี้ ความหวานจากหอยซัว ตังเซียมนะครับ แล้วก็เง็กเต็กก็จะมีรสชาติแบบออกหวานนิดๆนะฮะ ก็จะใช้รสชาติจาก เครื่องยาจีนนะครับ เป็นตัวชูโรงนะครับ รสชาติ ของน้ำซุปเราก็จะปรุงกันแบบ กลางๆไว้นะครับ แล้วก็มาเติมพริกไทยนิดนึงนะครับ ไม่เยอะครับ แล้วก็เอามาลงเป็นเหล้าจีนนะฮะ เช่าชิงวายนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องหมดนะครับเดี๋ยวนี้จะลงไปในโบที่จะตุ๋นด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับพอได้แล้วนะครับเราก็จะพักน้ำซุปเราไว้ก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับเราก็จะมีโบอย่างนี้นะฮะนี่ครับเราก็ลงเครื่องยาไปเลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราก็นำไก่ของเราลงไปนะครับนี่นะครับ เอาด้านหน้าอกขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับ ขาก็ลงไปเลยครับ เห็ดหอมนะครับลงไปเลยจะผ่าครึ่ง หั่นซีก็ได้นะครับ วันนี้ใส่ทั้งดอกเลยนะครับ แล้วก็ลงเป็นเหล้าจีนที่เหลือนี้นะครับราดลงไปเลยครับ เทเลยครับ แล้วก็ปิดฝา เราก็นำซุปไก่ของเรามานึ่งนะครับ เราจะนึ่งซุปไก่ของเรานะครับอยู่ที่1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งนะฮะถ้าจะให้ดีให้นึ่ง1ชั่วโมงครึ่งนะครับเครื่องยาจีนนี้จะได้ออกเต็มที่นะฮะ
Okay.
นี่นะครับ นี่จะตุ๋นมาประมาณ1ชั่วโมงนะครับนะฮะเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ชมหน้าตาก่อนนะครับ นี่นะครับหน้าตาชัดๆนะครับ มาตักให้ผู้ชมชม สีสันหน้าตาหน่อยนะครับ นี่นะครับน้ำซุปก็ ใสๆอย่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับเลือดไก่พวกนี้นะครับแล้วก็พวกปอดพวกอะไรที่ติดอยู่ตาม ช่วงหน้าอกเลยนะฮะ นี่นะครับ สีนี้สวยมากเลยนะครับเป็นสีเหลืองทองนี้เลยนะครับเครื่องยานี่ก็หอมมากเลยฮะ อร่อยท่านผู้ชม